ไม่ได้อัปเดตเทาแลมโบประมาณสักสองอาทิตย์ได้แล้วมั้ง
ต้องมาเยอะจังอะ นี่มีทุกแนวเลยนะ
<laughs> ช่วงนั้นมันมีรถเยอะไง แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่แบบว่าอาทิตย์ที่แล้วไม่มีของเลย
โอ้โห เออ
แล้วกลับมาอาทิตย์นี้ มาอีกแล้ว
มาใครหาเทาแลมโบนะเอาบนโชว์รูมก่อนแล้วกัน
อ่ะ
แน่ๆเนี่ยสี่คันแล้ว ด้านล่างอีกเพียบ
มี มีครบทุกตัวนะไว้เป็น X Series V Cross ตัว
เออ
M ตัว แอล ดี เอ ตัว Z
นี่มันโชว์รูมอีซูมะเนี่ย เอามาดูมาดูอาคารแรกก่อนเลย
<laughs> เอามา อันนี้เกียร์ออโต้โรเตียตัว Z ยีราฟแคะ
ใครหาโหลดเตี้ยตัดขามาแล้วตัวนี้เลยออโต้สบายๆหล่อๆนะ นี่มันตัวตัวตัวท็อปเลยนี่
ออ ออโต้ด้วย
ตัวท็อปเลยนะเพราะเป็นบอกบอกคุณแม็กแล้ว
<laughs> เออ ตัว Z ได้แอร์หลัง
เออแอร์หลังแล้วนะใช่ไหม
ใช่ อ้าว ใครอยากได้ตัว Z เกียร์ออโต้ยีราฟแคะสีเทาแลมโบ มาจัดออกรถศูนย์บาท เช่นเคย
นะ อ่า ออกง่ายเพียงแค่กระพริบตา
<laughs>
กระพริบตาเสร็จปุ๊บออกรถปั๊บแล้ว
เอาไปต่อรถมีเยอะดูคร่าวๆพอ
อันนี้ก็ตัว Z เหมือนกัน
ตัว Z แบบไม่โหลด
นะคันนี้เพิ่งมาพอดียังไม่ได้เก็บงานอะไรนะรีบเอาขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาลงไปเก็บงาน
ใช่
ขอรีวิวก่อนไม่งั้นไม่มีเวลารีวิวเลยอันนี้เป็นสี่ประตูออโต้ไหมคันนี้
<laughs> ธรรมดา
อันนี้ธรรมดาเมื่อกี้ออโต้ไปแล้วอันนี้ธรรมดา
อยากได้ออโต้ อยากได้ธรรมดามีครบ
นะมี roll bar ให้ด้วยคันนี้ด้านหลัง โอ้โหสีสวย
อันนี้เป็นเหมือนเหมือนแต่งแบบรถบ้านมีกันชนหน้ามี roll bar หลังพร้อม
อ่านะ เอาเป็นว่าห้องเครื่องไม่ต้องดูแล้วกันเพราะว่าเดิมรับประกันนะแล้วนี่โอ้โหกันชนเลยเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวผมว่าน่าจะต้องถอดออกก่อนไม่ค่อยสวยแล้วใครอยากได้ก็ค่อยมาเอาเพิ่มได้ถ้าเกิดใครเห็นคลิปนี้นะแต่ผมว่าเอาเป็น
อ่า
standard ก่อน
อ่า
น่าจะสวยกว่า นะ
มาคันต่อมา
ต่อไปสี่คูณสี่เท่ากับเท่าไหร่
สี่สี่เท่าไหร่วะ
สี่สี่อะไร
สี่สี่สิบหก ไม่ใช่สี่สี่แปดแปดแปดสิบหกเออ
อะไรของมึงวะสี่สี่แปดแปดสิบหกอะไรของมึงเนี่ย
คูณกันไง
จำได้ไหมคลิปรอบที่แล้วที่ว่าเป็นตอนเดียวโฟวิน
อ่า
ทีนึงแล้วนะ
อ่า
นี่มึงไม่ได้เรียนเลยใช่ไหมเนี่ย มึงเรียนบ้างไหมเนี่ย
อ่ะ
เอา
อ้าวมา four wheel V Cross V Cross หรือ X Series อ่ะ V Cross
นี่มีตัว S ด้วย because สุดยอด
V Cross
นี่เกิดเกิดอยู่ไหนนี่
เกิด
เยอรมันบ่
เกิดยุคอีสานครับ
เออ
บ้านเขา
คันนี้ V-Cross โฟร์ wheel นะฮะ เกียร์ธรรมดา
ธรรมดา นี่ขับเคลื่อนสี่ล้อตรงนี้นะอ่า
อ่า นะใครหารถเข้าทุ่งเข้าไร่เข้านามานี่เลย
รถใหม่ล้านกว่า
อ่า
แต่วันนี้เอาไปแปดแสนกว่าบาท
นะ รถใหม่ล้านสองมั้ง
ฟุบ
ล้านหนึ่งล้านสองอ่ะประมาณนี้
สาม น่าจะเครื่องสามพันตัวท็อปเลยนะ
สามพันตัวท็อปเลย อันนี้
วีคอร์สตัวนี้มี สีขาวสีส้ม
สีส้ม
สีเทาแลมโบ
เออ มีทุกสีอ่ะ
นะมีสีขาวเออมีทุกสีเลยวีคอร์สเดี๋ยวนี้
นะบอกมีทุกสีก่อน อ่ะ X Series สีเทาแลมโบเกียร์ออโต้คันนี้นะ
รถปียี่สิบสาม
เออ
รถใหม่ล้านกว่านะเกียร์ออโต้
รถใหม่ล้านกว่าคันนี้แค่เท่าไหร่
ยังไม่ขึ้นราคาราคาไม่ถึงล้าน
อ่าประมาณแปดแสนกว่าบวกลบแหละ
ใช่ยางใหม่สี่เส้น
ยางใหม่สี่เส้นเลยนะ รถมันล็อกอยู่บนโชว์รูมเดี๋ยวลูกน้องโดน
ครบทุกตัว
ฮะ
ครบนี้ครบทุกตัวนุ่นสีเทาแลมโบเห็นไหม
เอามาดูข้างล่างหน่อยแต่ว่าไม่ลง
<laughs> โชว์
ฮะ
โชว์เฉย
เดี๋ยวจะรีบไป <laughs> เอ๊โชว์เฉยๆนะ
<laughs> นู่นเห็นไหม
คือนี่สีเทาแลมโบมีเยอะแล้วก็แพนไปรถมีไม่เยอะหรอกแค่มีประมาณพันกว่าคัน
นู่น โอ้โห
นะขายเดือนละแปดร้อยคัน
<laughs>
ที่โม้ใช่หรอ กูบอกแล้วเรื่องโม้เนี่ยไว้ใจกู
เอาเอาเอา
นะเอาเอาโอเคครับใครสนใจรถสีเทาแลมโบอีซูซุทักกันมาเลยนะฝากด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ